ท่านได้แบ่งชีวิตของเราไว้ว่า ตั้งแต่อายุ แรกเกิดจนถึงสิบปีเนี่ย เรียกว่ามันทศกะ สิบปีแห่งความเป็นผู้เด็กอ่อนยังอ่อนแอ อายุตั้งแต่สิบปีถึงยี่สิบปี เขาเรียกว่าคิทัตถาทกะ แปลว่าสิบปีแห่งการเล่าเรียนศึกษาหรือเป็นวัยคะนอง อายุยี่สิบปีถึงสามสิบปี เรียกว่าวันณทัศกะ แปลว่าสิบปีแห่งความสวยงาม มองโลกสวยงาม ร่างกายดูดี อายุสามสิบปีถึงสี่สิบปี เรียกว่าพละทัศกะ สิบปีแห่งความเป็นผู้มีกำลังสมบูรณ์อยู่ในวัยทำมาหากิน อายุสี่สิบถึงห้าสิบเขาเรียกว่าปัญญาทัศกะ สิบปีแห่งความเป็นผู้มีปัญญามีความรอบรู้ผู้เชี่ยวชาญ อายุห้าสิบปีถึงหกสิบปี เรียกว่าหานิสกะ แปลว่าสิบปีแห่งความเสื่อม อายุหกสิบปีถึงเจ็ดสิบปี เรียกว่าปภกาลทัศกะ สิบปีแห่งความที่มีกายเงื้อมไปข้างหน้า มีความอ่อนของหลังและ อายุเจ็ดสิบปีถึงแปดสิบปี เรียกว่าวังกะทัศกะ สิบปีแห่งความเป็นผู้ที่มีกายคดโกงงอ อายุแปดสิบปีถึงเก้าสิบปี เรียกว่าโมลุหทัศกะ สิบปีแห่งความหลงและเลอะเลือน อายุเก้าสิบปีถึงร้อยปี เรียกว่าสยนทัศกะ แปลว่าสิบปีแห่งการนอนอยู่กับที่ เหตุนั้นเราอยู่แต่ละวัยจะต้องทำอะไรบ้าง ต้องรีบทำความดีไว้นั่นเอง เจริญพร